เป็นกลุ่มที่มีพลังมาก เพราะตรงนี้ก็เหมือนกับว่าให้เยาวชนจัดการตนเอง แล้วนอกจากนั้นผมเชื่อว่าเยาวชนยังจัดการกับผู้ใหญ่ได้ด้วย และจัดการกับสังคมได้บางครั้งดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ส่วนของยโสธรนั้นไปจับที่เด็กเล็ก แล้วก็ไปจับที่เรื่องของภาษา ทั้งสองจังหวัดนี้ไปจับสองเรื่องนี้ในประเด็นอย่างนี้ มันสอดคล้องกับพัฒนาการของเด็กวัยนี้ เด็กวัยรุ่นนี่สนใจเรื่องกิจกรรม ตอนก็ใช้กิจกรรมเป็นฐานในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ส่วนเด็กปฐมวัยเด็กเล็กกำลังพัฒนาในเรื่องของภาษา ในเรื่องการเรียนรู้อะไรต่างๆ ตอนการที่เอาเรื่องของการอ่านของหนังสือของพ่อแม่เข้าไปใช้ มันก็ได้สอดคล้องกับอะไรต่างๆเยอะแยะ และที่สำคัญที่สุดผมเห็นว่าทั้งสองกลุ่มของผู้เรียนรู้เนี่ยมีความสุข เยาวชนของอุบลก็มีความสุขจากการที่แกได้ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์และมีคุณค่า เด็กเล็กๆที่อยู่ที่บ้านเมื่อกี้กับผู้ปกครองก็ดีกับครูก็ดีกับใครก็ดี ก็เห็นว่าเด็กมีความสุขนะ แล้วก็พ่อแม่ก็มีความสุขด้วย เพราะพลังสองตัวนี้ผมเชื่อว่าเป็นพลังที่สำคัญในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการเรียนรู้ตรงนี้ ก็ขอชื่นชม แล้วก็ยะลาเองนั้นเราก็เริ่มนับหนึ่งที่ปฐมวัย ก็จะได้เอากิจกรรมเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ อาจจะมีกิจกรรมอีกหลายๆอื่นที่เราสามารถไปใช้ได้ แต่ที่ผมชื่นชมมากที่สุดก็คือวิธีคิดของยโสธร ทางสาธารณสุขทางรพสต.เอาเรื่องของการอ่าน โดยปกติเนี่ยจะไปว่าเรื่องอื่น เอามาเป็นตัวจับ อันนี้เป็นวิธีคิดที่น่าทึ่ง นอกจากนั้นฟังต่อบอกว่าถ้าหนังสือหายเราดีใจ วิธีคิดอย่างนี้ผมว่าไปไกลครับ ก็ชื่นชมทั้งสองจังหวัดครับ